เนื้อหาข่าวนี้เป็นเรื่องราวที่สะเทือนใจและสร้างกระแสในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว เมื่อมีการพบร่างของผู้หมวดเขมรที่ถูกทิ้งอยู่บริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชา ท่ามกลางความสงสัยความโกรธและความเศร้าของครอบครัวผู้เสียชีวิต เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นโศกนาฏกรรมของครอบครัวหนึ่ง แต่ยังสะท้อนถึงความตึงเครียดที่กำลังทวีความรุนแรงขึ้นระหว่างสองประเทศ ที่ต่างฝ่ายต่างตั้งคำถามถึงความโปร่งใสและความรับผิดชอบของอีกฝ่ายหนึ่ง เรื่องทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อวันที่มีรายงานว่ามีชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนด้านจังหวัดสระแก้ว พบศพชายในชุดเครื่องแบบทหารของกัมพูชา สภาพร่างมีบาดแผลหลายแห่งโดยเฉพาะบริเวณหน้าอกและลำตัวสวมเสื้อที่มีสัญลักษณ์ยศ ผู้หมวดของกองทัพกัมพูชาเจ้าหน้าที่ไทยได้เข้าตรวจสอบในทันที พบว่าร่างดังกล่าวถูกนำมาทิ้งไว้ใกล้แนวป่าชายแดน ซึ่งเป็นพื้นที่หวงห้ามและมีการลาดตระเวนของทั้งสองฝ่ายเป็นประจำ หลังจากนั้นไม่นานฝั่งกัมพูชาได้ส่งเจ้าหน้าที่ชุดหนึ่งเข้ามารับศพกลับไปยังฝั่งของตน ท่ามกลางความสนใจของสื่อทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะเมื่อมารดาของผู้หมวดผู้เสียชีวิตเดินทางมารับศพด้วยน้ำตานองหน้า เธอได้กล่าวถ้อยคำที่กลายเป็นประเด็นร้อนในทันทีว่า ลูกชายฉันไม่ได้ตายเพราะอุบัติเหตุ เขาถูกฆ่า แล้วใครต้องรับผิดชอบ คำพูดนี้ถูกแชร์ไปทั่วโซเชียลมีเดียของกัมพูชา พร้อมเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าเหตุการณ์นี้อาจเกี่ยวข้องกับการปะทะระหว่างหน่วยลาดตระเวนสองประเทศ อย่างไรก็ตามฝั่งไทยได้ชี้แจงในเวลาต่อมาว่า ไม่มีหลักฐานว่าทหารไทยเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ดังกล่าว โดยเบื้องต้นคาดว่าผู้หมวดคนนี้อาจประสบเหตุภายในฝั่งกัมพูชาเอง และร่างอาจถูกกระแสน้ำหรือถูกนำมาทิ้งใกล้แนวชายแดนเพื่อให้เข้าใจผิดว่าเกิดเหตุจากฝั่งไทย คำแถลงนี้กลับยิ่งเพิ่มความโกรธให้กับชาวกัมพูชาจำนวนมาก โดยเฉพาะในสื่อภาษาท้องถิ่นที่ตีข่าวว่าฝ่ายไทยพยายามปกปิดความจริง กระแสออนไลน์ของกัมพูชาระอุขึ้นอย่างรวดเร็ว หลายเพจข่าวท้องถิ่นแชร์ภาพของผู้หมวดผู้ตาย พร้อมแคปชั่นโจมตีทหารไทยขณะที่ในฝั่งไทยเองก็มีประชาชนจำนวนไม่น้อยที่ออกมาโต้กลับ บางคนกล่าวว่ากัมพูชากำลังใช้เหตุนี้เพื่อสร้างกระแสทางการเมืองและเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายในประเทศ โดยเฉพาะสถานการณ์เศรษฐกิจที่กำลังย่ำแย่และความไม่พอใจของประชาชนที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหตุการณ์บานปลายเมื่อแม่ของผู้หมวดออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออีกครั้ง โดยกล่าวหาทหารไทยอย่างเปิดเผยว่า ลูกชายของฉันถูกซ้อมถูกทรมานก่อนจะถูกทิ้งไว้ที่นั่น คำกล่าวนี้ทำให้รัฐบาลกัมพูชาต้องออกมารับลูกทันที มีการเรียกเอกอัครราชทูตไทยประจำพนมเปญเข้าชี้แจง และมีการประชุมฉุกเฉินของกองทัพทั้งสองฝ่ายเพื่อหาทางสงบสถานการณ์ แต่ในโลกโซเชียลกลับเต็มไปด้วยความเกลียดชังและการปลุกปั่น หลายสำนักข่าวอิสระของไทยได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจเพิ่มเติมว่า ผู้หมวดรายนี้เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการลักลอบค้าของเถื่อนตามแนวชายแดน และอาจมีการขัดผลประโยชน์กับกลุ่มในพื้นที่ ซึ่งอาจเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุ แต่ข้อมูลดังกล่าวยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ และถูกปฏิเสธจากฝั่งกัมพูชาอย่างแข็งกร้าว ทางด้านกองทัพไทยออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการ ยืนยันว่าไม่มีการปะทะหรือปฏิบัติการร่วมในบริเวณที่พบศพในช่วงเวลาดังกล่าว และพร้อมให้ความร่วมมือกับฝ่ายกัมพูชาในการสืบสวน แต่ในเวลาเดียวกันก็ได้เพิ่มกำลังลาดตระเวนในพื้นที่ เพื่อป้องกันการยั่วยุหรือการตอบโต้ที่อาจเกิดขึ้นจากฝ่ายตรงข้าม ขณะเดียวกันบรรดานักวิเคราะห์ทางการเมืองต่างมองว่า เหตุการณ์นี้อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการทูตของกัมพูชา เพื่อกดดันรัฐบาลไทยในบางประเด็น เช่นข้อพิพาทเรื่องพรมแดนการลักลอบค้าสินค้าหรือแม้แต่กรณีทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ทับซ้อน เพราะทุกครั้งที่เกิดความขัดแย้งแบบนี้ มักจะมีแรงขับเคลื่อนทางการเมืองอยู่เบื้องหลัง ในอีกด้านหนึ่งชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนต่างรู้สึกกังวลอย่างมาก เนื่องจากบรรยากาศเริ่มตึงเครียด มีทหารเพิ่มขึ้นทั้งสองฝั่งและการค้าขายบริเวณด่านเริ่มหยุดชะงัก ร้านค้าและพ่อค้าชาวไทยจำนวนมากต้องปิดกิจการชั่วคราว เพราะกลัวสถานการณ์จะลุกลามเป็นเหตุปะทะจริงๆ แม้เวลาจะผ่านไปหลายวันแต่แรงกดดันทางสังคมยังคงรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะในฝั่งกัมพูชาที่มีการจัดกิจกรรมไว้อาลัยให้กับผู้หมวดผู้เสียชีวิตทั่วประเทศ มีการจุดเทียนร้องเพลงชาติและถือป้ายข้อความเรียกร้องความยุติธรรมจากไทย ขณะที่ฝ่ายไทยเองก็มีการแชร์ข้อมูลและคลิปจากกล้องวงจรปิดที่อ้างว่าเป็นหลักฐานยืนยันว่าไม่มีทหารไทยอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุในช่วงเวลานั้น ในโลกโซเชียลของไทยมีทั้งเสียงเห็นใจและเสียงโต้กลับ บางคนมองว่าไม่ควรปล่อยให้เรื่องนี้กลายเป็นชนวนให้เกิดความแตกแยก เพราะทั้งสองประเทศเคยมีความสัมพันธ์อันดีมายาวนาน แต่บางกลุ่มกลับมองว่าการยอมถอยมากเกินไปอาจทำให้ไทยดูอ่อนแอและเสียศักดิ์ศรี ท่ามกลางความสับสนและแรงอารมณ์ที่พุ่งสูง หน่วยงานระดับสูงของทั้งสองประเทศยังคงพยายามหาทางคลี่คลายความจริง มีรายงานว่าฝ่ายไทยเสนอให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนร่วมระหว่างประเทศ เพื่อให้ผลออกมาอย่างโปร่งใสและยุติธรรม แต่ฝ่ายกัมพูชายังไม่ตอบรับอย่างเป็นทางการ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของความตายของชายคนหนึ่ง แต่ยังสะท้อนถึงรอยร้าวทางประวัติศาสตร์ ความไม่ไว้วางใจและการเมืองชายแดนที่ซับซ้อนระหว่างไทยกัมพูชา ทุกครั้งที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ มันเหมือนกับการเปิดแผลเดิมที่ยังไม่เคยหายสนิท ท้ายที่สุดความจริงอาจต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ แต่สิ่งที่เห็นได้ชัดคือความรู้สึกของประชาชนทั้งสองประเทศที่กำลังถูกดึงเข้าไปในวังวนของความเกลียดชังที่ไม่มีวันจบ หากผู้นำทั้งสองฝ่ายไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างมีสติและมีความรับผิดชอบ เรื่องนี้อาจลุกลามกลายเป็นวิกฤตความสัมพันธ์ครั้งใหม่ ที่ส่งผลต่อทั้งเศรษฐกิจความมั่นคงและชีวิตผู้คนบริเวณชายแดนอีกครั้งหนึ่ง เหตุการณ์นี้จึงไม่ใช่เพียงข่าวเศร้าของครอบครัวหนึ่ง แต่เป็นสัญญาณเตือนถึงความเปราะบางของสันติภาพในภูมิภาค ที่อาจพังทลายได้เพียงเพราะความเข้าใจผิดหนึ่งครั้ง หรือคำพูดของคนไม่กี่คนที่ปลุกกระแสแห่งความเกลียดชังให้ลุกลามไปไกลเกินควบคุม